สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำมันบดนะคะ เมนูนี้ทำง่ายมากเลยค่ะ และเด็กๆก็ชอบทานด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นเมนูที่ทานง่ายและอร่อยค่ะ ก่อนอื่นเราก็เอามันฝรั่งมาปอกแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็แช่น้ำเกลือไว้ค่ะ รอบนี้เราจะทำมันบดหม้อใหญ่เลยนะคะ เพราะเราสามารถเก็บใส่ฟรีซเอาไว้ทานครั้งต่อไปได้ด้วยค่ะ พอปอกเปลือกมันฝรั่งเสร็จแล้วนะคะ ก็เอามาล้างกับน้ำเกลือแบบนี้ค่ะ ล้างให้สะอาดเลยนะคะ ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็นำมันฝรั่งเอามาหั่นเป็นชิ้นๆให้เท่ากันนะคะ เวลาเราเอาไปต้มมันฝรั่งจะได้สุกพร้อมกันค่ะ เมื่อก่อนนี้เราทำกับข้าวไม่เป็นเลยนะคะ แต่พอมีแฟน แฟนก็เริ่มสอนให้ทำกับข้าวค่ะ เมนูมันบดนี่เป็นเมนูแรกที่แฟนสอนให้ทำเลยนะคะ แล้วก็ทำง่ายมากค่ะ พอหั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอามันไปล้างกับน้ำเกลืออีกรอบหนึ่งค่ะ เวลาเราเอาไปต้มน้ำจะได้ไม่เป็นฟองนะคะ พอเราต้มสุกแล้วค่ะ เราก็ใช้ไม้จิ้มดูนะคะ ว่ามันเรานุ่มพอหรือยังค่ะ พอแล้วเราก็เอาไปเทน้ำออกนะคะ ทำแบบนี้เลยค่ะ เขย่าหน่อยนะคะ ให้สะเด็ดน้ำค่ะ แล้วก็เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็จะเอาเนยใส่ค่ะ เนยของเราใช้เป็นเนยออคิดนะคะ แล้วก็พริกไทยดำค่ะ ตามด้วยเกลือนะคะ แล้วก็บดไปให้เข้ากันเลยค่ะ พอเราบดไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะใส่นมไปด้วยค่ะ เป็นนมจืดนะคะ นี่ค่ะ บดไปเรื่อยๆนะคะ เนื้อมันละมุนมากเลยนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ